การใฝ่ฝันที่จะเป็นพลเมืองของจักรวาลอย่างน่าภาคภูมิใจเริ่มต้นขึ้นที่นี่เมื่อกว่า 2,000 ปีที่แล้วในเมืองอเล็กซานเดรียซึ่งตั้งชื่อตามบุรุษผู้ยิ่งใหญ่อเล็กซานเดอร์มหาราชผู้ล่วงลับ ทอเลมีกษัตริย์กรีกผู้สืบทอดอาณาจักรอียิปต์ของอเล็กซานเดอร์ได้สร้างหอสมุดแห่งนี้ขึ้นมารวมถึงสถาบันวิจัยต่างๆสิ่งนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหรือนับตั้งแต่นั้นมาอยู่พักใหญ่ ไม่เคยมีรัฐบาลใดที่จำใจที่จะใช้ภาษีอย่างหนักเพื่อจ่ายให้กับการได้มาซึ่งความรู้ แต่มันได้ผล เรือทุกลำที่เข้าสู่ท่าเรือของอเล็กซานเดรียถูกเจ้าหน้าที่ตรวจค้นอย่างเข้มงวดไม่ใช่เพื่อตรวจหาของเถื่อนแต่ค้นหาหนังสือที่อาจถูกคัดลอกและเก็บไว้ที่นี่ ในสมัยนั้นที่นี่คือห้องสมุดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ประมาณการเอาไว้ว่ามีม้วนกระดาษราว 500,000 ถึงเกือบล้านม้วนที่ถูกเก็บเอาไว้ที่หอสมุดแต่ที่เราเห็นทุกวันนี้เป็นเพียงเศษเสี้ยวของความยิ่งใหญ่ในอดีตเท่านั้น ทุกวันนี้เราสามารถเข้าถึงข้อมูลความรู้ต่างๆได้เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสแต่กับอเล็กซานเดรียไม่ใช่เช่นนั้นเพราะมีแต่เพียงคนชนชั้นสูงที่สามารถเข้าถึงความรู้ได้ ดังนั้นในช่วงศตวรรษที่ 4 เมื่อฝูงชนผู้ไม่พอใจได้บุกเข้ามาหอสมุดแห่งความน่าภาคภูมิใจที่ยืนยงมากว่า 600 ปีนี้ก็ถูกทำลายลงไป ไม่มีผู้คนเพียงพอที่จะปกป้องเอาไว้ได้ อดีตเป็นสิ่งย้ำเตือนใจแก่เราเพื่อหวังว่าสักวันหนึ่งในอนาคตเราจะไม่ซ้ำรอยกับความผิดพลาดที่เคยก่อ มาถึงตอนนี้เรารู้เรื่องราวเกี่ยวกับจักรวาลมากพอสมควรเมื่อเทียบกับอดีตที่ผ่านมา เรารู้เรื่องราวเกี่ยวกับส่วนที่ลึกจิ๋วตั้งแต่ภายในอะตอมไปจนถึงสุดขอบของจักรวาลและจากจุดเริ่มต้นของเวลาไปสู่อนาคตอันไกลโพ้น เราทุกคนสามารถสร้างการทดลองขึ้นมาได้โดยไม่จำเป็นต้องมีอุปกรณ์ล้ำสมัยหรือมียานอวกาศขนาดใหญ่โต มันคือการทดลองภายในหัวของเราที่เรียกว่าการทดลองทางความคิด ให้เราลองเลือกดาวดวงใดดวงหนึ่งจากแสนล้านดวงในกาแล็กซีทางช้างเผือกซึ่งนั่นเป็นเพียงกาแล็กซีเดียวจากจำนวนนับแสนล้านแห่งในจักรวาลที่รู้จัก หากว่าดาวฤกษ์ที่เราเลือกอุดมไปด้วยดาวเคราะห์และดวงจันทร์มากมายและสมมติต่อว่าดาวเคราะห์หนึ่งในนั้นมีสายพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตที่ชาญฉลาดอาศัยอยู่พวกเขาคือ1ใน10ล้านรูปแบบของชีวิตที่เกิดขึ้นบนดาวดวงนั้นและมีบางกลุ่มของสายพันธุ์ที่เชื่อว่าพวกเขาได้ไขปริศนาของธรรมชาติหมดแล้วโดยคิดว่าโลกของพวกเขาคือศูนย์กลางของจักรวาลจักรวาลแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นมาสำหรับพวกเขาโดยเฉพาะและพวกเขารู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเขาจำเป็นต้องรู้เกี่ยวกับจักรวาลแล้วพวกเขาคิดว่าความรู้ที่มีอยู่นั้นสมบูรณ์ที่สุด หากนั่นเป็นคำกล่าวอ้างของสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาจากนอกโลกที่อาจไม่ได้มีเทคโนโลยีไปไกลกว่าเรามากนัก และคุณจะยอมรับคำกล่าวอ้างของพวกเขาได้อย่างจริงจังแค่ไหนกัน เช่นเดียวกับบรรพบุรุษของเรา โฮโมเซเปียน เชื่อว่าจักรวาลถูกสร้างขึ้นมาเพื่อพวกเขา โดยบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่มีพลังสร้างสรรค์อย่างไม่จำกัด และอยู่เหนือกฎเกณฑ์ของฟิสิกส์ทั้งหลายทั้งปวง นี่จึงเป็นเรื่องธรรมดาที่จะคิดว่าเราอยู่ตรงกลางของจักรวาล ที่ดูเหมือนว่าดวงอาทิตย์และดวงดาวต่างๆกำลังหมุนรอบตัวเรา จนถึงทุกวันนี้ทุกครั้งเมื่อเราตื่นเช้าไปทำงานหรือไปเรียน ครั้งเมื่อพยายามมองไปให้ถึงขอบฟ้า เพื่อมองหาแสงอรุณใหม่ เรายังคงพูดติดปากเสมอว่า นั่นไงดวงอาทิตย์กำลังขึ้น เช่นเดียวกับยามเย็น ดวงอาทิตย์กำลังตก สถาปัตยกรรมทางภาษา ตำนานต่างๆ และความฝันของเราส่วนมากก็ล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นมาก่อนที่จะมีวิทยาศาสตร์ทั้งนั้น นี่คือหลักฐานทางความคิดที่แฝงอยู่ในภาษาอย่างยากที่จะปฏิเสธได้ นี่คือดาวเคราะห์ของเราอย่างที่เราทราบในตอนนั้น มันคือโลกในแบบแผนที่เราเข้าใจก่อนที่โคลัมบัสจะเดินเรือไปยังอเมริกา อย่างไรก็ตามในสมัยนั้นแบบจำลองโลกนี้ก็ทันสมัยที่สุดแล้ว มันถูกสร้างขึ้นโดยมาร์ตินเบไฮม์ในปี 1492 เช่นเดียวกับคนอื่น เขาเชื่อว่าจิ๊กซอว์ของภูมิศาสตร์นี้สมบูรณ์แบบแล้ว นั่นคือโลกของเรามี3ทวีปได้แก่ ยุโรป แอฟริกา และเอเชีย และมีแต่เพียงมหาสมุทรโลกขนาดใหญ่เท่านั้นที่ขวางกั้นอยู่ระหว่างทั้ง3ทวีป เบไฮม์ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า อันที่จริงยังมีอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้อยู่อีก การด่วนสรุปนี้ไวเกินไปหน่อย ความจริงก็คือ มาร์ตินเบไฮม์รู้จักโลกของเขาอย่างทะลุปรุโปร่งมากกว่าที่เรารู้เรื่องราวเกี่ยวกับจักรวาล ในปี 1912 นักฟิสิกส์ชาวออสเตรียอเมริกัน วิกเตอร์ ฟรานซิส เฮส ได้สร้างมหากาพย์ของการเดินทางไปสู่ท้องฟ้าเหนือออสเตรีย และได้พบกับสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ชื่นชอบที่สุด มันคือความลึกลับที่ท้าทายภูมิปัญญาทางวิทยาศาสตร์เป็นอย่างยิ่ง แม้กระทั่งทุกวันนี้หนึ่งศตวรรษให้หลังจากการค้นพบของเขา เราก็ยังคงพยายามหาคำอธิบายที่สมบูรณ์ให้กับเรื่องนี้อยู่ พลังงานประหลาดที่พบนี้คือกัมมันตภาพรังสี เราสามารถพบมันได้จากการปลดปล่อยโดยธาตุบางชนิด เช่น เรเดียม อย่างไรก็ตามเรายังคงตรวจพบมันได้ แม้อยู่ในอากาศที่ห่างไกลจากหินกัมมันตภาพรังสี กล่าวคือมันอยู่ทุกที่ พลังงานประหลาดนี้มาจากไหน ไม่มีใครรู้ เฮสจึงสงสัยว่ามันอาจมาจากนอกโลก เพื่อทดสอบสมมติฐานของเขา เขาได้นำเครื่องตรวจจับรังสีขึ้นไปกับบอลลูนด้วย การทดลองของเขานั้นค่อนข้างอันตราย เพราะเขาต้องลอยตัวไปกับบอลลูนไฮโดรเจนที่สามารถติดไฟได้ง่าย และเขาต้องลอยตัวสูงขึ้นไปเหนือพื้นดินเกือบ 5 กิโลเมตร เมื่อเขาไปถึงชั้นบรรยากาศครึ่งบนที่เบาบางและหนาวเย็น เขาพบว่ารังสีที่ตรวจพบนั้นรุนแรงกว่าบนพื้นโลกถึง 2 เท่า ดังนั้นรังสีจะต้องมาจากด้านบนแน่ๆ นี่จึงเป็นสาเหตุว่าทำไมความเข้มของรังสีจึงอ่อนลง ครั้งเมื่อตรวจวัดบนพื้น เพราะชั้นบรรยากาศของโลกกำลังดูดซับรังสีนั้นเอาไว้อยู่ จึงทำให้บางคนคิดว่ารังสีอาจมาจากดวงอาทิตย์ก็เป็นได้ และเพื่อทดสอบแนวคิดดังกล่าว เฮสจึงขึ้นไปบนบอลลูนอีกครั้ง เพื่อทำการตรวจวัดใหม่ และครั้งนี้เขาต้องขึ้นไปในช่วงเกิดสุริยุปราคาด้วย แต่เฮสกลับพบว่าสุริยุปราคาไม่ได้มีผลกระทบต่อการแผ่รังสีแต่อย่างใด และเฮสก็พบอีกว่าการแผ่รังสีในเวลากลางคืนนั้นรุนแรงพอๆกันกับในช่วงกลางวัน ดังนั้นการแผ่รังสีนี้จะต้องมาจากเบื้องบนที่ไม่ใช่ดวงอาทิตย์อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามสิ่งที่เฮสยังไม่รู้ก็คือลมสุริยะไม่ได้เคลื่อนที่เร็วขนาดนั้น และด้วยเหตุผลที่ไม่ถูกต้อง กลับทำให้เขาได้ข้อสรุปที่ถูกต้อง เฮสได้ค้นพบรังสีคอสมิกเข้าให้แล้ว รังสีคอสมิกเป็นอนุภาคย่อยของอะตอมที่มีอยู่จำนวนมาก และกระจายอยู่ทั่วไปในจักรวาล มันเคลื่อนที่เร็วเกือบเท่าแสงอย่างแท้จริง หากโลกไม่มีชั้นบรรยากาศคอยปกป้อง ก็นึกไม่ออกเลยว่าสิ่งมีชีวิตจะดำรงอยู่ได้อย่างไร และรังสีคอสมิกบางชนิดสามารถนำพาพลังงานได้มากเท่ากับกระสุนที่ยิงมาจากปืนไรเฟิล เราต้องใช้เวลานานอยู่หลายสิบปีในการแกะรอยรังสีคอสมิกเหล่านั้น เพื่อย้อนกลับไปดูว่าต้นกำเนิดที่ยิ่งใหญ่ของพวกมันมาจากที่ไหน รังสีคอสมิกที่วิกเตอร์เฮสพบบนท้องฟ้าเหนือออสเตรียทำให้เกิดปริศนาต่อนักวิทยาศาสตร์ เพราะกัมมันตภาพรังสีในแร่ธาตุต่างๆบนโลก เช่นแร่ยูเรเนียม มาจากการแตกตัวของอะตอม แต่กับรังสีคอสมิกมีลักษณะที่แตกต่างออกไป มันมีพลังงานมากกว่าสิ่งอื่นๆใดบนโลกของเรา นักวิทยาศาสตร์สงสัยกันมาอย่างยาวนานถึง 2 ทศวรรษว่าอะไรที่สร้างรังสีคอสมิกได้ ผู้ที่เริ่มไขปริศนาจนนำไปสู่การค้นพบเรื่องราวความลับของจักรวาลอื่นตามมาอีกมากมาย คือฟริตซ์ สวิกกี้ ชายที่ฉลาดที่สุดที่คุณอาจไม่เคยได้ยินชื่อ ในปี 1933 เขาและเพื่อนร่วมงานของเขาค้นพบว่าดาวฤกษ์บางดวงสามารถลุกเป็นไฟจนสว่างเทียบเท่ากับกาแล็กซีทั้งหมดของพวกมันได้ ก่อนจะจางหายไปในเวลาไม่กี่สัปดาห์ สวิกกี้เป็นคนแรกที่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น เขาสันนิษฐานอย่างถูกต้องว่านี่เป็นวิธีที่ดาวมวลมากกำลังมรณา ขณะที่มันตายมันจะระเบิดตัวเองออกสู่อวกาศ เขาเรียกการตายของดาวในลักษณะเช่นนี้ว่าซูเปอร์โนวา และยังทำนายด้วยว่าดาวฤกษ์ที่กำลังจะตาย จะหดตัวเองลงมาจากขนาดประมาณ 1 ล้านไมล์เหลือเพียง 10 ไมล์ ถึงดาวฤกษ์ที่สถานะนี้จะมีขนาดจิ๋วมาก แต่มันก็ยังคงความหนาแน่นเอาไว้อยู่ หรือเปรียบได้ว่าเม็ดทราย 1 เม็ดบนดาวดวงนี้ หากว่ามันมี มันก็จะมีน้ำหนักเทียบเท่ากับมหาพีระมิดในอียิปต์เลยทีเดียว ดาวดวงนี้ประกอบไปด้วยอนุภาคของอะตอมเกือบทั้งหมดที่เรียกว่านิวตรอน ดังนั้นเขาจึงตั้งชื่อวัตถุประหลาดเหล่านี้ว่า ดาวนิวตรอน และ 35 ปีหลังจากที่สวิกกี้ทำนายการมีอยู่ของพวกมัน นักดาราศาสตร์ก็เริ่มมองเห็น พวกเขาเรียกมันว่าพัลซาร์ พัลซาร์เป็นวัตถุอวกาศที่มหัศจรรย์ มันหมุนอย่างรวดเร็ว และปล่อยพลังงานคลื่นวิทยุออกมาอย่างสม่ำเสมอ ซูเปอร์โนวาและดาวนิวตรอนสามารถอธิบายรังสีคอสมิกได้อย่างหลากหลาย แต่ก็ไม่ใช่กับรังสีที่มีพลังงานมากที่สุด ยังมีอะไรอีกมากที่วิทยาศาสตร์ไม่สามารถให้คำอธิบายได้ แต่นี่เป็นเรื่องธรรมดา และเป็นเสน่ห์ของวิทยาศาสตร์ เราไม่จำเป็นต้องทำเป็นว่าเรามีคำตอบทั้งหมด หรือแม้ว่าเรามีคำตอบแล้ว แต่คำตอบนั้นก็ยังคงมีโอกาสถูกหักล้าง หรือแก้ไขใหม่ได้เสมอ หากว่ามีเหตุผลใหม่ที่น่าเชื่อถือกว่าเข้ามา สวิกกี้ยังเกิดความคิดที่ว่า แรงโน้มถ่วงของกาแล็กซี่ก็สามารถทำให้โครงสร้างของอวกาศรอบๆบิดเบี้ยวได้ และทำหน้าที่เป็นเหมือนเลนส์ พื้นที่ของอวกาศที่บิดเบือนนี้จะขยายแสงจากกาแล็กซี่ที่อยู่ด้านหลัง ดังนั้นนักดาราศาสตร์บนโลกก็จะเห็นภาพของกาแล็กซี่อันไกลโพ้นแห่งเดียวกัน ปรากฏเป็นหลายภาพ และผิดรูปเหมือนในกระจกบ้านหรรษา และ 40 ปีหลังจากคำทำนายนี้ เราก็เริ่มตรวจพบพวกมัน ในช่วงทศวรรษที่ 1930 สวิกกี้ก็พบความผิดปกติอีกอย่างของจักรวาล ขณะกำลังศึกษากลุ่มของกาแล็กซีโคม่า เขาสังเกตเห็นบางสิ่งที่ไม่เป็นไปตามกฎการเคลื่อนที่แบบทั่วไปที่เรารู้จัก เพราะหากว่ากาแล็กซีเคลื่อนที่เร็วเกินไป พวกมันก็ควรจะบินกระจายออกจากกัน เพราะดวงดาวทุกดวงในกาแล็กซีเหล่านั้น ต่างก็มีแรงโน้มถ่วงน้อยเกินไป น้อยเกินกว่าที่จะยึดกระจุกกาแล็กซีต่างๆเอาไว้ด้วยกันได้ สวิกกี้จึงคิดว่าเพื่อให้ธรรมชาติของสิ่งที่เห็นเป็นไปได้เช่นนั้น อวกาศจำเป็นต้องมีอะไรบางอย่างมาผูกมัดกาแล็กซีทั้งหลายให้เกาะกลุ่มเอาไว้อยู่อย่างนั้น และส่วนประกอบที่หายไปอย่างลึกลับนั้น ก็จะต้องมีน้ำหนักมากกว่าดวงดาวที่เห็นถึง 50 เท่า อย่างไรก็ตามในสมัยนั้น ก็ไม่มีใครให้ความสนใจกับแนวคิดที่ผลึกนี้เท่าที่ควร เพราะดูเป็นความรู้ที่ไกลตัวเกินไปหน่อย แต่อีก 40 ปีกว่าต่อมา วงการจักรวาลวิทยาก็เริ่มสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ ในระบบสุริยะของเรา ดาวพุธเป็นดาวเคราะห์วงในสุด เราพบว่ามันเคลื่อนที่เร็วกว่าดาวเนปจูนและที่หาวัตถุที่อยู่เลยไกลออกไป นั่นก็สมเหตุสมผลดี และยังคงเป็นฟิสิกส์ที่เราพอจะหลับตาลง แล้วจินตนาการไปกับมันได้อย่างราบรื่น เพราะยิ่งคุณผลักหรือดึงบางสิ่งแรงเท่าไหร่ สิ่งนั้นก็ควรจะเร็วขึ้นเท่านั้น เช่นเดียวกับแรงโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์ที่อ่อนกำลังลงตามระยะทางที่เพิ่มขึ้น ดังนั้นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์จึงเคลื่อนที่ช้าลง แต่หากเป็นระบบดาวฤกษ์ขนาดใหญ่ล่ะ ชุมชนของดวงดาวที่อยู่รวมกันนับแสนล้านดวง และกำลังเคลื่อนที่วนอยู่รอบศูนย์กลางของมัน เราทุกคนต่างหวังว่าดาวฤกษ์ที่อยู่ด้านนอกสุดของกาแล็กซี่ก็จะประพฤติตัวเหมือนกับดาวเคราะห์ต่างๆที่เคลื่อนที่อยู่ภายในระบบสุริยะ แต่ในช่วงทศวรรษที่ 1970 มีนักดาราศาสตร์หญิงผู้หนึ่ง เริ่มมองเห็นเบาะแสสำคัญที่จะไปขัดแย้งกับกฎฟิสิกส์ดั้งเดิมอย่างรุนแรง เวล่าลูบินศึกษาดาราจักรแอนโดรเมดาเป็นปี เธอค้นพบว่าดาวฤกษ์ชั้นนอกสุดนั้นไม่ได้เป็นไปตามกฎการเคลื่อนที่อย่างที่เราคาดหวัง พวกมันเคลื่อนที่ต่างจากดาวเคราะห์วงนอกสุดของระบบสุริยะ นั่นคือดาวฤกษ์รอบนอกในกาแล็กซี่ ล้วนกำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่เท่ากัน มันเร็วเท่ากับดาวฤกษ์ที่อยู่ใกล้กับใจกลาง กล่าวคือพวกมันเคลื่อนที่เร็วกว่าที่คาดไว้มาก ต้องมีอะไรแปลกๆเกี่ยวกับกาแล็กซี่แอนโดรเมดาเป็นแน่ เธอจึงมองไปที่กาแล็กซี่อื่นอีกเป็นจำนวนกว่า 60 แห่ง และพบว่ากาแล็กซี่ทั้งหมดดูเหมือนจะละเมิดกฎแห่งแรงโน้มถ่วงอย่างไม่น่าให้อภัย ซึ่งเป็นหลักการสำคัญของฟิสิกส์ที่เราใช้กันอยู่แม้กระทั่งทุกวันนี้ ต้องใช้เวลาอยู่พักใหญ่เลยทีเดียว กว่าแวดวงวิทยาศาสตร์จะให้การยอมรับ สิ่งที่เวล่าค้นพบนั้นถูกต้องแล้ว เราไม่อาจหักล้างความจริงที่เป็นประจักษ์ได้ และเพื่อให้กฎแรงโน้มถ่วงของไอแซคนิวตันทำงานได้ พื้นที่ว่างของอวกาศภายในกาแล็กซี่จึงควรถูกเติมเต็มด้วยมวลที่มองไม่เห็น แรงโน้มถ่วงของบางสิ่งที่มีมวลมหาศาลนี้กำลังบังคับให้ดวงดาวต่างๆเคลื่อนที่ไปอย่างรวดเร็ว ทำให้คนในยุคหลังจึงเริ่มให้ความสนใจกับแนวคิดต่างๆของชายแก่ที่แลดูมีบุคลิกบ้าๆบอๆอย่างฟิตสวิกกี้กันมากขึ้น รวมถึงที่มาของแรงโน้มถ่วงปริศนาในกระจุกกาแล็กซี่ที่เขาเรียกว่าสสารมืดในปี 1933 เวล่าลูบินได้ยืนยันการมีอยู่ของจักรวาลใหม่ที่ใหญ่กว่ามาก มันเต็มไปด้วยความลึกลับ เราไม่สามารถมองเห็นสสารมืดได้โดยตรง ยกเว้นแต่กับผลกระทบจากแรงโน้มถ่วง ซึ่งทำให้ดาวฤกษ์และกาแล็กซี่ที่มองเห็นเคลื่อนที่เร็ว ธรรมชาติของมันคือความลึกลับอีกประการหนึ่ง ลูบินได้ให้หลักฐานเกี่ยวกับเอกภพที่มองไม่เห็น ซึ่งมีมวลมากกว่าจักรวาลที่เราคิดว่ารู้จักเกือบ10 เท่า ราวกับว่าเรากำลังยืนอยู่บนชายทะเลในตอนกลางคืน โดยเข้าใจผิดว่าฟองบนเกลียวคลื่นมีอยู่ในมหาสมุทรทั้งหมด เวลาลูบินมองดูดวงดาวและตระหนักได้ว่าพวกมันเป็นเพียงฟองคลื่นบนเกลียวคลื่นเล็กๆเท่านั้น ยังมีส่วนที่ไม่รู้จักอีกมากของมหาสมุทรที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้ แต่เดี๋ยวก่อน มันบ้ามาก กาแล็กซีของเรามีดาวฤกษ์ส่องสว่างอยู่ราวแสนล้านดวง รวมทั้งเมฆก๊าซและฝุ่นต่างๆที่พร้อมจะก่อตัวเป็นดาวฤกษ์รุ่นถัดไปในอนาคตอีกหลายแสนล้านดวง นี่ยังไม่รวมดาวเคราะห์ ดวงจันทร์และดาวหางอีกหลายพันล้านดวง และจักรวาลของเราก็มีกาแล็กซีเช่นนี้อยู่อีกหลายแสนล้านแห่ง แต่เชื่อหรือไม่ว่าจำนวนของดวงดาวที่มากมายขนาดนี้ ก็ยังคงเป็นองค์ประกอบของจักรวาลเพียง 5% เท่านั้น เพราะยังมีความลึกลับที่ยิ่งใหญ่กว่าสสารมืดอีกมาก นั่นคือพลังงานมืด พลังงานที่กำลังขับเคลื่อนจักรวาลให้ขยายตัว และซูเปอร์โนวาของฟิสวิกกี้ก็ได้จุดไฟเปิดเผยการมีอยู่ของมัน ในสถานการณ์หนึ่ง เมื่อดาวฤกษ์ใช้เชื้อเพลิงนิวเคลียร์จนหมด พวกมันจะเย็นลงและพังทลายลงมาภายใต้แรงโน้มถ่วงของมันเอง เมื่อยุบตัวลงมาถึงจุดหนึ่ง ดาวฤกษ์จะดีดตัวออกอย่างฉับพลันด้วยการระเบิดครั้งใหญ่ และเบื้องหลังนั้นก็จะปรากฏดาวนิวตรอนหรือหลุมดำเอาไว้ แต่ความสว่างของซูเปอร์โนวาไม่คงที่ เพราะจะแปรผันกับมวลของดาวฤกษ์ดั้งเดิม ดาวฤกษ์ที่มีมวลมากกว่าก็ย่อมปลดปล่อยความสว่างออกมามากกว่าครั้งเมื่อเกิดซูเปอร์โนวา ดังนั้นคุณจึงไม่สามารถบอกได้ว่ามันอยู่ไกลแค่ไหนด้วยการพิจารณาค่าความสว่างของมัน เช่นซูเปอร์โนวาที่อยู่ใกล้เคียงอาจปรากฏสว่างพอๆกับซูเปอร์โนวาที่มีกำลังมากกว่าแต่อยู่ไกลออกไป แต่มีซูเปอร์โนวาอีกประเภทหนึ่งที่มีความเข้มค่อนข้างคงที่ นี่เป็นฉากสุดท้ายของการเต้นแทงโก้ของดาวฤกษ์ยักษ์และดาวแคระ เมื่อดาวสองดวงโคจรรอบกันและใกล้ชิดกัน ดาวฤกษ์ยักษ์จะหลั่งก๊าซชั้นนอกของมันไปยังดาวแคระ เมื่อดาวแคระหนักขึ้นเรื่อยๆจนเกินกว่าที่ตัวมันจะแบกไหว ดาวแคระจะระเบิดพลังงานเทอร์โมนิวเคลียร์ออกมาอย่างน่าทึ่ง ในช่วง 2-3 สัปดาห์ ความสว่างของซูเปอร์โนวาดังกล่าวจะเทียบเท่าได้กับความสว่างของดาวฤกษ์ทุกดวงในกาแล็กซีที่มันอยู่ซูเปอร์โนวาชนิดนี้จะปลดปล่อยพลังงานสูงสุดออกมาเท่ากันเสมอ โดยสว่างกว่าดวงอาทิตย์ประมาณ 5,000 ล้านเท่า ด้วยกล้องโทรทัศน์ขนาดใหญ่ เราสามารถมองเห็นพวกมันได้ในกาแล็กซีที่อยู่ไกลออกไป หรือแม้แต่แสงที่มาจากสุดขอบของจักรวาลที่สังเกตได้ และเนื่องจากซูเปอร์โนวาดังกล่าวทั้งหมดมีกำลังที่เท่ากัน นี่จึงเป็นเครื่องมือที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการวัดระยะทางไปยังจุดที่ไกลที่สุดของเอกภพ เราเรียกเครื่องมือนี้ว่า เทียนมาตรฐาน ในปี 1929 เอ็ดวิน ฮับเบิลค้นพบว่าเอกภพกำลังขยายตัว กาแล็กซีอันไกลโพ้นต่างกำลังแยกย้ายจากกัน ต่อมาเราจึงรู้ว่าการขยายตัวนี้มีจุดเริ่มต้น เราตามรอยแสงของมันไปได้ไกลสุดถึง 13,800 ล้านปีแสง หรือนั่นก็คืออายุของเอกภพ ทุกสิ่งเริ่มต้นขึ้นจากบิ๊กแบง สมัยนั้นหลายคนเชื่อว่าอัตราการขยายตัวของจักรวาลก็น่าจะช้าลงเนื่องจากแรงดึงดูดซึ่งกันและกันของมวลสารต่างในอวกาศ และหากมีสสารมืดมากพอ แรงโน้มถ่วงของมันจะหยุดการขยายตัวของจักรวาลในที่สุด หลังจากนั้นจักรวาลก็จะเริ่มยุบตัวลงมาในสถานการณ์ของ Big Crunch ในกรณีนั้นทุกอย่างจะพังทลายลงมาสู่จุดเดียวกันในวาระสุดท้าย แต่ในทางกลับกัน ถ้าเอกภพมีสสารมืดน้อยเกินไป การขยายตัวจะยังคงดำเนินต่อไป แต่จะช้าลงเรื่อยๆ เพื่อพยากรณ์ถึงอนาคตของจักรวาล นักดาราศาสตร์ต่างเฝ้าสังเกตซูเปอร์โนวากันอยู่พักใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายที่เชื่อว่าจักรวาลจะมีจุดจบแบบยุบตัวลงมา กับอีกฝ่ายที่เชื่อว่าจักรวาลจะยังคงขยายตัวต่อไปจนกระทั่งหยุดนิ่ง ในปี 1998 ทั้งสองทีมจึงได้ข้อสรุปเดียวกัน นั่นคือการขยายตัวของจักรวาลไม่ได้ช้าลงเลย แต่กำลังเร่งขึ้น ซึ่งหมายความว่าเอกภพจะยังคงขยายตัวตลอดไป และดูเหมือนว่าพลังงานลึกลับบางอย่างในจักรวาลกำลังครอบงำแรงโน้มถ่วงในระดับที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพื่อแยกจักรวาลให้ห่างจากกัน พลังงานส่วนใหญ่ของจักรวาลถูกผูกมัดด้วยพลังงานที่ไม่รู้จักนี้ เราเรียกมันว่า พลังงานมืด มันเป็นพลังงานที่เราไม่ทราบว่ามันกำเนิดมาจากไหน แต่ถึงอย่างนั้นมันก็กำลังส่งผลกระทบต่อจักรวาลของเราอยู่ในขณะนี้ ดังนั้นคำว่ามืดนี้จึงเปรียบได้กับความไม่รู้ของเรา เช่นชื่อของสสารมืด เราไม่รู้ว่ามันคือสสารอะไร หรือชื่อของพลังงานมืด ก็เพราะเรายังหาคำตอบไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรที่จะไม่รู้คำตอบทั้งหมด เรายอมรับในความไม่รู้ของเราดีกว่าเชื่อคำตอบที่อาจผิด การแสร้งทำเป็นรู้ว่ารู้ทุกอย่างแล้ว นั่นถือเป็นการปิดประตูในการค้นหาความจริงไปอย่างน่าเสียดาย